เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมครับนั่นก็คือการใช้ไพ่พระราหูในการวิเคราะห์พยากรณ์ดวงของคนแต่ละวันนะครับเริ่มต้นครับคนวันอาทิตย์ครับการงานครับได้คำว่าตนุครับทุกสิ่งทุกอย่างจะกำเนิดเกิดขึ้นด้วยความคิดและไอเดียนะครับหากเราลงมือเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่ชาววันอาทิตย์จะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับอยู่ในทิศทางที่ดีครับการเงินครับเหนื่อยครับมีรายจ่ายเยอะต้องดูแลผู้คนคนวันอาทิตย์ระวังคิดมากคิดเยอะระวังช่วยเหลือคนโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอาจจะทำร้ายเรานะครับเพราะนั้นการเงินอย่าให้ใครยืมเงินนะครับเรื่องของความรักครับมีข่าวดีครับคนที่คบหาดูใจกันอาจจะตกลงปรงใจแต่งงานกันเป็นแฟนกันครับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้วถือว่ามีความสุขมากขึ้นอาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกันหรือไปทำบุญไหว้พระด้วยกันครับเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงดีไม่น่าห่วงไม่น่ากังวลนะครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับเรื่องของโชคลาภครับท่านผู้ชมครับโชคลาภมาจากทะเบียนรถนะครับเลขนำโชคคือห้าเก้าหกสามสองครับห้าเก้าหกสามสองครับการทำบุญเสริมดวงครับชาววันอาทิตย์ครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายหลอดไฟแล้วก็ทำบุญลงศพนะครับและนี่คือดวงของคนวันอาทิตย์ครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาถึงครับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับการงานของท่านครับในช่วงนี้ครับถือว่าดีครับมีความสุขดีนะครับเพราะฉะนั้นการงานของคนวันจันทร์ในช่วงต้นเดือนแบบนี้ครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับทำแล้วดีทำแล้วเฮงทำแล้วปังครับแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยครับส่วนเรื่องการเรียนก็ดีครับมีการต่อยอดแล้วก็มีการมองหาโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับการเงินครับไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนใครมีความเดือดร้อนจะมีการคลายตัวนะครับจะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์นั่นเองครับแล้วก็เรื่องของความรักครับนี่ครับสุภาครับคนโสดจะมีข่าวดีนะครับปัญหาต่างๆก็จะคลายตัวความรักหวานชื่นลื่นลมนะครับคนมีคู่จะปรับความเข้าใจดูแลเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจสุขภาพแข็งแรงครับไม่น่ากังวลครับระมัดระวังการปวดหัวด้วยนะครับเรื่องโชคลาภนะครับใบนี้คือตำแหน่งคำว่าชาติอาจจะมีโชคนะครับแล้วก็คนมีคู่อาจจะมีลูกด้วยนะครับเลขนำโชคคือสองห้าแปดเจ็ดเก้าครับสองห้าแปดเจ็ดเก้าครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าและทำบุญด้วยการปล่อยปลาสิบตัวนะครับ